สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสองทุ่มตรงแบบนี้นี่คือรายการเสรีดราม่าครับทุกเรื่องราวดราม่าวันนี้เราได้พูดคุยกันครับแน่นอนตอนนี้อยู่กับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนแรกจะเปิดรายการว่าสวัสดีครับคุณสุรชัยเห็นทีมงานเตรียมเรื่องนี้ไว้ในเบรกท้ายๆ
สงสารเขาเถอะ
ก็เลยยังไม่ยังไม่คุยกับอาจารย์เรื่องนี้ดีกว่าอ่ะย้ำช่องทางการรับชมแล้วก็ติดต่อสื่อสารกับเราหน่อยครับชมสดๆตอนนี้ครับทาง ทู เจ็ดสิบเอ็ด และ สี่สิบแปด หรือเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ซุปเปอร์ อี เอ็น ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ครับวันนี้รายการสดครับดังนั้น สี่หกสี่ สองสองศูนย์ศูนย์ นะครับส่งข้อความของคุณมาจะถามหรือจะร่วมแสดงความคิดเห็นใดๆก็ได้นะครับหรือใครที่ชมย้อนหลังอยู่ไปที่ Facebook ครับ slash เสรีดราม่านะครับทิ้งข้อความของคุณไว้เดี๋ยวทีมงานจะนำมาให้อาจารย์ตอบสุดท้ายและเป็นที่นิยมเหลือเกินสำหรับรายการเรานั่นคือจดหมายครับขึ้นหน้าจอหน่อยจดหมายฉบับใดนะครับได้เลือกมาตอบเดี๋ยวเรามีของที่ระลึกมอบให้ด้วย
อ่า
อ่ะเวลามีน้อยเรื่องราวมันเยอะเหลือเกินก็แอบเปิดประเด็นอย่างนี้มีคุณผู้ชมส่งข้อความมาแล้วฝากถามอาจารย์มาครับบอกอาจารย์คะขอฝากอีกเรื่องนะคะที่บ้านดิฉันเนี่ยมีฐานะพอสมควรปัจจุบันได้เบี้ยผู้สูงอายุสำหรับสองคนเป็นเงินรวม
อ่า โอเค
หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ โดยไม่จำเป็นเลยอยากให้เอาเงินจำนวนนี้ไปช่วยเหลือคนยากจนจริงๆมากกว่าเมื่อไหร่เราจะเลิกประชานิยมแบกเวียงเวียงแหเสียทีคะก็น่าจะคาดว่าเป็นคุณผู้ชมที่มีความสามารถในการดูแลตัวเองอยู่แล้วแหละอาจารย์แล้วเกิดได้เบี้ยประกันเออ
ก็เหมือนพี่ก็มีสิทธิ์จะได้พี่ไม่ไปรับไงคะ
อ๋อคืออย่างนี้ถ้าไม่ไปรับเขารัฐบาลเอาเงินไปไหนอาจารย์
มันก็อยู่ที่นั่นเหมือนเดิมงบเอ่อเงินที่เป็นของรัฐบาลก็ยังอยู่
อ๋อ
เขาไม่ได้ไปให้ใครแทนเรานี่
อย่างนี้ถ้าเกิดคุณพี่ท่านเนี้ยเธอไม่สบายใจสมมุตินะเป็นก๊อฟก๊อฟรู้สึกว่ารับมาแล้วอยากเอาไปช่วยเหลือคนคนจนจริงๆ
มันก็ทำได้สองอย่างก็คือหนึ่งเราไม่ไปรับทิ้งไว้ที่ตรงนั้นเงินของรัฐบาลก็ไม่หายไปไหน
อย่างที่หนึ่ง ครับ อืม อ่า
กับที่สองเราไปรับมาแล้วก็เสร็จแล้วเราก็อาจจะมีความตั้งใจว่าเงินก้อนนี้เราจะไปทำอะไรที่ไหน
อืม
ก็ได้
ก็ว่าเป็นคำแนะนำที่ดี
โดยที่เอ่อโดยหมายความว่าเออตรงเนี้ยเราเห็นมันมีความยากมีความไร้อยู่แล้วเราก็อยากจะช่วยเหลือความยากไร้นั้น
เนาะ
เราก็เอาไปให้
ใช่เอางี้คุณผู้ชมที่เขียนคำถามนี้มาก็อย่างที่อาจารย์บอก
เพราะจริงๆแล้วในรายการโทรทัศน์มีมากมายนะคะสำหรับคนที่เดือดร้อนเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายที่ต้องอยู่คนเดียวญาติพี่น้องไม่มีคนแก่ที่ต้องดูแลเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เนาะ
เราก็หาดูจากตรงนี้แล้วเราก็โอเคพอเราได้แล้วเอออันเนี้ยน่าช่วย เราก็มีเงินอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อเดือนเนี่ยก็ให้เขาไป หนึ่ง
เนาะถ้าอยากสบายใจ
พันสี่ร้อยบาทต่อเดือนสำหรับคนที่เขายากไร้มีความหมายมากนะคะเพราะฉะนั้นก็ทำไป
มากๆใช่เนาะ คือเมื่อกี้จะสรุปว่าถ้าอยากสบายใจก็รับมาแล้วเราเลือกที่จะช้อปปิ้งคือใช้วิธีว่าเลือกที่อยากจะ ทำบุญกับใครคือถ้าแบบอยู่กับรัฐบาลแล้วไม่ค่อยสบายใจรับมาก็แล้วกันอ่ะอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องถูกใจกอล์ฟทีมงานเขาเอาเรื่องของคุณแจ๊สชวนชื่นเขาล่าสุดเขาปล่อยเพลงชื่อเพลงว่ายับแม่ยับที่แปลว่ายับยุยี่ครับแต่ว่า
ใช่ อือฮึ
โดยชื่อเพลงเนี่ยมันก็คิดได้ว่า แอบแสลงมาจากคำบางคำตอนนี้ไอ้ตัวชื่อนี่ไม่เท่าไหร่เขาบอกว่า
แต่เมียเขาออกมาอธิบายแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ว่าแปลว่าเต้นยับ
ว่ายับนี่เต้นยับอ่าและแม่คือผู้หญิงก็คือผู้หญิงเออยับเถอะซึ่งตอนนี้อาจจะเหมือนกับ
อืม ใช่
เพลงไอ้เต้นกำลำเกียว
อ่า คล้ายๆกัน
แถ แม่แถ
ก็อย่างนี้ตัวตัวชื่อเพลงเนี่ยมันไม่เท่าไหร่เขาบอกในมิวสิกวิดีโอเนี่ยมันนี่มันมีภาพของการไปเต้นเปิดกระโปรงในโรงเรียนซึ่งก็ว่าเป็นโรงเรียนประถมแล้วมีเด็กอนุบาลอยู่ด้วยซ้ำอันนี้เป็นเพลงแรกของเขานะไม่ใช่เพลงไม่ใช่เพลงอ่ะปีนี้อันนี้
อันนั้นเพลงหนุ่มหล่อใช่ไหม
เนี่ยก็ก็เลยรู้สึกเยอะว่า ตอนนี้คือพอคนไปตำหนิติเตียนเขาเยอะๆเขาก็ลบมิวสิกวิดีโอเนี้ยออกไปจาก ช่องทางที่เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆแล้วล่ะครับ
ก็ถือว่ายังฟังอ่ะ
ครับแต่ก๊อฟก็รู้สึกว่าจริงๆก๊อฟก็รู้สึกว่ามันควรจะลบแหละแต่งงนิดหน่อยอาจารย์มันเริ่มจากเนี่ยเวลามันไปถ่ายในโรงเรียนแบบนี้เห็นเสื้อสีชมพูลืมเลยนั่นคือครูบาอาจารย์ก็อยู่
พี่ว่าตรงนี้เนี่ยมันอยู่ตรงที่ว่าครูบาอาจารย์ได้ดูสคริปต์หรือเปล่า
อ่า
แล้วก็เมื่อดูสคริปต์แล้วได้คุยกันกับแจ๊สหรือเปล่าว่า
อืม
เอ๊ะถ้าเป็นสคริปต์นี้ไม่ค่อยสบายใจนะอะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะพูด
ครับ
ทีนี้ก็แปลว่า หนึ่งครูอาจารย์อาจจะไม่ได้ดูสคริปต์
ครับ
กับสองดูแล้วไม่คิดอะไร
อืม
มันก็เป็นไปได้ ถูกไหมคะ
ก็ที่ก๊อฟรู้สึกเยอะเพราะอ่าตัวแรกที่โด่งดังของเขาเนี่ยมันก็เกิดขึ้นตามมหาลัยใช่ที่ที่มันมีเด็กโตแต่พอก็ไปเห็นเป็นเด็กอนุบาลก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนะไอ้เด็กเล็กๆอาจารย์มันไม่รู้หรอกเกิดสมมติเพลงนี้เกิดฮิตขึ้นมาเกิดเต้นขึ้นมาลองนึกสภาพเด็กอนุบาล
หนุ่มฟอรอเฟียว เด็กไปเปิดกระโปรง
เปิดกระโปรงก็ว่าอ๋อก็เลยรู้สึกว่าอ่าไม่โทษไม่ไม่โทษคุณแจ๊สไม่โทษทีมงานเราอาจจะนึกไม่ถึงสนุกเกินเลยแต่ก็รู้สึกว่าคุณครูอย่างที่อาจารย์บอกได้เห็นไหมเห็นแล้วมีปฏิกิริยาอย่างไรกับเรื่องนี้
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อโอเคกาจากการทำงานของเราในชีวิตเราที่ผ่านมาเนี่ยเวลาเราไปขอทำอะไรกับใครที่ไหนเนี่ยเจ้าของมักจะขอดูสคริปต์นะเขาจะมาขอดูสคริปต์แล้วก็เสร็จแล้ว
ครับ ใช่
เขาก็จะรับได้แค่ไหนยังไงเขาก็จะบอกเรา
ครับ
งั้นตรงนี้พี่ว่าครูอ่ะ น่าจะดูสคริปต์สักนิดหนึ่งแล้วก็ลองพิจารณาว่าเอ๊ะถ้าภาพนี้ออกไปจะเป็นยังไง
เนาะ นั่นคือเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้ก๊อฟก็ เวลามีเรื่องกับเด็กๆก็จะติดเยอะเราเป็นพ่อแม่เด็กสมมุติเห็นอันเนี้ยลูกเราไปอยู่ในนั้นแล้วมันก็แพร่ไปแล้วอาจารย์เราทำไงได้อะเราเราไป
ก็เออก็คือเมื่อแจ๊สเคารพ
บอกอะไร ครับ
นะเราก็ต้องบอกว่าเออมันคงไม่เหมาะสมมันเจ้าของเขาถึงได้ลบไป
เนาะบอกว่ากล่าวตักเตือนโรงเรียนอะไรก็ตามระเบียบเขาไปนะอาจารย์เนาะก็อย่างนี้
อืม ใช่
ที่รู้สึกติดเยอะคุณผู้ชมเพราะเป็นเรื่องของเด็กเล็กเนาะก็ไม่อยากจะไปทำร้ายความคิดสร้างสรรค์เขา
เพราะว่าเด็กเล็กเนี่ยบางทีเนี่ยเขาแยกแยะไม่ได้
ครับ อ่า
นะครับเมื่อเขาแยกแยะไม่ได้เราจะทำอะไรกับเด็กเราก็ควรจะระวัง
อ่า
นะครับ อย่างพี่ดูละครเรื่องหนึ่งเนี่ย ที่ ผัวไปตามเอาลูกหลังจากที่ตัวเองมีเมียน้อยแล้วก็เมียแยกออกไป
ครับ
แล้วมีคนเขาก็ไปยับยั้ง แล้วเขาก็โกรธคนยับยั้งแต่คนยับยั้งเขาพูดดีนะ บอกผมกำลังช่วยคุณนะครับ คุณไปยื้อยุดฉุดแม่เขาต่อหน้าลูก คุณไม่กลัวหรือว่าลูกจะต่อไปจะมองคุณอย่างไร ผมไม่อยากให้ลูกมองคุณไม่ดีผมถึงได้หยุดคุณ
อานั่นเห็นไหม
เห็นไหม คือเราไม่อยากให้เด็กติดตามภาพอะไรต่างๆทีนี้วันนี้พี่มีเรื่องดราม่าส่วนตัวของพี่
อา เนี่ย อา เรามีเรื่อง ดราม่า ของอาจารย์ ยังไงครับอาจารย์ครับ
พี่ไปที่หน่วยงานราชการแห่งหนึ่งพี่ไม่อยากเอ่ยว่าไปที่ไหนนะครับ
ครับ
ก็เป็นเป็นที่ที่หาที่จอดรถยากมากนะครับ
อืม
ทีนี้พอขณะที่พี่วนรอบที่สองเนี่ย พี่ก็เจอผู้หญิงคนหนึ่งเขาเดินมาที่รถ
ครับ
นะครับ แล้วก็เปิดประตูรถ พี่ก็แน่ว่านึกว่าเขาต้องออกแน่ๆพี่ก็เลยจอดรอ ก็ปรากฏเขาช้ามากไม่ออกไปสักทีหนึ่ง
ที่จอดรถก็น้อยเราก็ทนรอเนาะอาเราก็
อ่ามันไม่ถ้าเราปนไปเราก็ไม่ได้
ท มัน ครับ เราก็ทนรออยู่ อา
เสร็จแล้วเนี่ยที่เขาช้าก็เพราะว่าเขาเขามองหารปภ นะคะ เขาเรียกรปภกวักมือเรียก เขานั่งในรถเตรียมจะออกแล้วนะกวักมือเรียกรปภมา แล้วก็พูดอะไรกับรปภเราไม่ได้ยินหรอกเพราะเราอยู่ในรถเรา แต่พอเขาถอยรถออกมาปั๊บเนี่ยรปภก็ลากเหล็ก มาขวางที่ที่เขาเพิ่งจอดแล้วออกไป
อืม
พี่ก็ถามรปภตรงนี้จอดไม่ได้เหรอ ถ้าพี่ได้ยินคำตอบว่าจอดไม่ได้เป็นที่จอดผอ.เป็นที่จอดผู้จัดการอะไรก็ตามนะพี่จะพอใจ
เป็นที่เขา ที่เขาเตรียมไว้สำหรับคน
ไม่ แต่ไม่ใช่เขาตอบว่าไงรู้ไหม
ตอบว่ายังไงครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวเขาจะกลับมาครับเขาไปเติมน้ำมัน
ก็ให้เขามาวนสิ
นี่ไง พี่มีความรู้สึกว่าหนึ่งรปภคงรับตังค์คือหมายความว่าเวลาเขาได้ที่จอดคงจ่ายให้รปภเพราะตามปกติเนี่ยเวลาถ้าเกิด
อา อา
ที่จอดรถหายากแล้วรปภช่วยพี่จอดพี่ก็ให้นะแต่เราเราให้แบบชนิดที่ว่าเขาหาที่ว่างให้เรา
อา ครับ ไม่ใช่ว่าให้เขาต้องไปทำอะไรแบบเนี้ย คล้าย ๆ แบบนี้อา
เออคือเราไม่ได้บอกว่าเฮ้ยไปกันที่ให้ฉันหน่อยเนี่ยไม่ใช่ พี่งงมากว่ารปภก็ตอบอย่างชนิดไม่ละอายนะ
ครับ
เดี๋ยวก็กลับมาครับเข้าไปเออเข้าไปเติมน้ำมัน
เติมน้ำมัน อา
อืม
แล้วจบไงอาจารย์ ต่อเนื่องไงครับ
พี่ก็ไม่อยากจะต่อความยาวสาวความยืดพี่ก็ขับรถต่อไป
แหมโชค
แต่นึกในใจก็คือว่า
ครับ
ทำไมอ่ะจะออกไปเติมน้ำมัน มาห่วงที่จอดรถ
อืม
ทำไมไม่เสี่ยงเอาล่ะ
ทุกคนเสี่ยงหมด เพราะมันเป็นที่จอดรถสาธารณะ
อืมอืม
ใครมาก่อนได้ก่อน
แล้วพี่ไม่เข้าใจว่าเขาไปเติมน้ำมันเนี่ย เสร็จงานจริงๆแล้วค่อยไปเติมได้ไหม ทำไมถึงต้องไปเติมแล้วจะกลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ย คือตอนที่รปภเหล็กมากั้นเนี่ยพี่หวังจะได้ยินประโยคที่ว่าเขามีตำแหน่งอะ
ใช่ เป็นแบบท่านรอง บลา ๆ อะไรสักอย่างหนึ่ง
เอ่อถ้าเกิดเขามีตำแหน่งพี่ก็จะยอมจำนนถูกว่า
แต่ว่าไม่ได้นะอาจารย์ เดี๋ยวนี้โรงพักเนี่ยที่ล่าสุดเขาทำเนี่ย เขาก็เอาชื่อพวกสารวัตรใหญ่ รองสารวัตรใหญ่ออกหมด เพื่อให้สถานที่จอดรถเนี่ยเป็นที่ที่อำนวยความสะดวกผู้ที่ไปโรงพักจริง
อันนั้นจะเป็นความเป็นเป็นเป็นสิ่งที่น่าขอบคุณมาก
ๆครับ แต่เนี่ยไม่
อย่างที่พี่บอกแต่คำตอบที่พี่ได้ไม่ใช่ว่าเขามีตำแหน่ง
อืม
แต่ได้คำตอบจากรปภซึ่งน่าจะเป็นคนซื่อสัตย์มากๆนะคะคือไม่ไม่คิดจะโกหกไม่อะไรต่าง
<laughs> ไม่โกหกไม่มีคำอื่นเลย
ก็บอกว่าเขาไปเติมน้ำมันครับเดี๋ยวเขากลับมาก็เลยต้องกั้นรอไว้เขาให้เขาเนี่ย
เดี๋ยวมาอ่าฮะ อืมโชคดีนะครับที่เจอเสรีในวัย หกสิบเจ็ด ปี ก็เลยดราม่าน้อย เพราะถ้าเจอปรปรณัฐก็จะเดินลงไปถ้าไม่เจอก็จะเอาเหล็กนั้นออกแล้วก็จอดแล้วก็บอกยามว่าถ้ารถฉันเป็นอะไรสักนิดเดียวฉันจะกลับมาเอาเรื่องเธอแล้วก็ไปต่อคืออย่างนี้ มันเป็นเรื่องที่เหมือนกับสังคมมันประหลาดนะอาจารย์มันเป็นเรื่องจริงๆเนี่ยมันส่วนหนึ่งก็คือคุณพี่คนนั้นก็ไปส่งเสริมให้คุณยามเขาทำอะไรไม่ดีด้วย
ใช่
มันเป็นผลต่างตอบแทนที่เราไม่ยอมรับเนาะ
คือพี่ก็ยอมรับว่าพี่ผิดในแง่ที่ไปยอมจำนนกับความเลวร้ายแบบนี้
ครับ
แต่เรื่องของเรื่องก็คือว่าณสถานที่นั้นเนี่ย มีนักข่าวเยอะมาก
อ่า
เพราะว่ามันเป็นบีทของนักข่าวที่ก็ต้องไปไปเก็บข่าว
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดพี่ทำอะไรตรงนั้นแล้วถ้ามีเรื่องมีราวกันขึ้นมา
อืม
รับรองว่ากล้องจะปั๊บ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 แฟลช
ไม่ใช่ไม่เรานะ
รัวเลยพี่ก็เลยโอเคมั้งช่างมันเถอะ พอดีพี่ไปกับน้องเขาด้วยก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไร ถ้าพี่รีบพี่ก็ลงไปแล้วไปทำธุระแล้วให้น้องเขาวนเอาอืม
อ่าใช่ บนได้ก็ได้นี่ไงโชคดีที่เรื่องราวเป็นอย่างนี้คืออย่างนี้คุณผู้ชม นี่เป็นเรื่องราวดราม่าที่ก๊อฟก็มีดราม่ามาปรึกษาอาจารย์บางคืนอาจารย์ก็มีเรื่องดราม่าแบบนี้มาเล่าสู่กันฟังคุณผู้ชมก็เช่นกันมีเรื่องราวดราม่าอะไรอยากเล่าให้เราฟังส่งมา สี่ เจ็ด สี่ เอ่อ หก หก สี่ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ นะครับอ่ะวันนี้นอกจากอาจารย์จะมีดราม่าก็มีดราม่าแล้วทีมงานเตรียมประเด็นดราม่ามาด้วยไปดูดีกว่าว่าทีมงานเตรียมอะไรเชิญครับ
เด็กแว้นโพสต์ภาพจักรยานยนต์ สามร้อย คันปิดถนนซิ่ง ขอผมบ้างได้ป่ะ เด็กแว้นโพสต์ข้อความขอพื้นที่เพื่อความสุขปิดถนนแข่ง ฝูงรถราคาเหยียบแสนแพงกว่าเก๋งบนท้องถนน กระเทยแฉหนุ่มเกาหลีแสนดีมีแค่ในละคร เหตุเกิดที่เกาหลีกระเทยเผยประสบการณ์หน้าเกือบพังชวดค่าเสียหายหลังโดนโอป้าดักตืบเหตุจีบไม่ติดแถมยิ้มเยาะหลังรู้เป็นผู้ชายตำรวจเคลียร์ให้ยอมความ ทุ่งหญ้าหิมะพังราบเมื่อเจอมนุษย์เซลฟี่ ไม่ตกเทรนด์คนกรุงแห่เซลฟี่ทุ่งหญ้าหิมะที่ลาดพร้าวทั้งเหยียบทั้งย่ำทำหญ้าตายขยะเกลื่อน สรยุทธโพสต์ ไอ จี ขอยุติบทบาทพิธีกร ต้านไม่ไหวสรยุทธบอกลาหน้าจอหวั่นทำช่องเสียหายหลังกระแสสังคมติ่งคดีไร่ส้ม ทัวร์จีนเหิมหนักหวังชักดาบร้านอาหารที่เชียงใหม่ ป่วนได้อีกนักท่องเที่ยวจีนกินอิ่มแล้วชิ่งอ้างอาหารไม่อร่อยโวยราคาเกินจริงก่อนเจ้าของร้านขู่แจ้งความเรื่องถึงจบ สุรชัยสมบัติเจริญเผยโฉมวัยละอ่อนหลัง Face Off Face Off หรือ Face Lift ชาวเน็ตไม่แคร์ชมกระแสตอบรับศุภชัยหลังศัลยกรรมหน้าเด็กลดอายุ
แหมเรื่องสุดท้ายคุณผู้ชมรออยู่ ทีมงานเอาไว้หลังสุดมีเรื่องให้แซวอาจารย์ เอาเรื่องแรกๆไปก่อนอาจารย์ เรื่องนี้ เออเมื่อกี้ดู วี ที อาร์ แล้วแบบ คันปากอยากด่าไม่รู้อยากด่าใครให้อาจารย์ช่วยดีกว่า เขาบอกว่าเป็นเพจดังใน YouTube ชื่อยูไลครับ ก็มีการแชร์ภาพของเด็กแว้น เมื่อกี้เราเห็นแล้วประมาณเนี่ยสามถึงสี่ร้อยคันบนถนนแห่งหนึ่ง ใจความระบุอย่างนี้ครับ อยากบอกสังคมไทยสักหน่อยนะครับ พวกผมคือวัยรุ่นไม่ใช่ไม่ไม่ให้เล่นรถแล้วให้พวกคุณจะให้ผมไปทำอะไร คุณรู้ไหมครับว่ารถบางคันที่พวกพวกผมขี่เนี่ยแพงกว่ารถที่คุณขับอีกนะ บางคันอ่ะสามสี่แสนหรือแพงกว่านั้น รู้ไว้ซะด้วยนะครับ พวกผมโตแล้วครับ จะให้นั่งเล่นหน้าคอมเป็นพวกเด็กติดเกมเหรอครับ หรือจะให้ติดยา พวกผมโตกันแล้วครับ รู้ว่ามีอะไรความสุขเล็กๆของเราขอบ้างได้ไหมครับ อาจารย์เอาแค่นี้ก่อน
ตรรกะพิการ
นี่ <laughs> ขอบพระคุณมากมาก
ตรรกะพิการ <coughs> เราก็ไม่ได้บอกให้คุณไปเล่นเกม
ครับ
เราก็ไม่ได้บอกให้คุณไปนั่งอยู่บ้านเฉยๆคุณอยากทำอะไรคุณก็ทำที่ไม่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนและไม่ละเมิดสิทธิ์คนอื่น
เดือดร้อนอ่ะ ครับ
นะคะ ถนนหลวงเนี่ยมันเป็นถนนที่คนใช้ร่วมกัน แต่พฤติกรรมของคุณเนี่ย ละเมิดทั้งในแง่การยึดพื้นที่ละเมิดทั้งในแง่ของการส่งเสียงดัง
ครับ
เพราะฉะนั้น ประเด็นมันไม่ใช่อยู่ที่รถคุณถูกหรือคุณแพง
อือฮึ
นะคะประเด็นไม่ใช่อยู่ที่ว่าเราจะไล่คุณไปเล่นเกม ประเด็นไม่ใช่อยู่ว่าคุณโตแล้วแล้วก็คุณไม่อยากจะนั่งเฉยๆเออ
ไม่อยากไปติดยาเสพติดก็เลยมาออก ประเด็นอยู่ที่
คือ คนวัยเดียวกับคุณเนี่ย
ครับ
นะคะที่เขาทำอะไรที่มันดีและสร้างสรรค์และไม่สร้างปัญหาให้คนมาบ่นมาว่ามีตั้งเยอะแยะ ถามว่าชีวิตคนเราเนี่ยถ้าเราจะหาหาทางออกในการที่จะใช้ชีวิตให้สนุกสนานเนี่ย มันมีหลายแบบนะคะ บางแบบก็ทำคนเดียว
อืม
บางแบบก็ทำกับเพื่อนๆในกรอบของความถูกต้อง แต่บางแบบก็ทำคนเดียวที่ไม่ดี หรือบางแบบก็ทำเป็นหมู่คณะที่ไม่ดีแล้วทำไมเราต้องเลือกอันที่ไม่ดีด้วยล่ะ
เนาะชัดเจนก็ว่าเนี่ยแหละอยากจะพูดต่อไปกระทู้แบบนี้เขาเรียกว่ากระทู้หน้าด้านไหมอาจารย์อยู่ๆก็ตั้งมันขึ้นมาแล้วคิดว่าตัวเองถูกโดยไม่ได้สนใจว่า
เป็นพวกตรรกะพิการ
สังคมจะ
นะคะ
อาจารย์ก็ยังบอกว่าตรรกะพิจารณานี่เรียกว่าหน้าด้านแบบทำอะไรก็ผิดถูกตะบี้ตะบันตะแบงว่ากูดีไปหมด
ก็มันเกิดจากความคิดไงก็มันเกิดจากความคิด คือตรรกะของเขาไอ้นี่มันเป็นเพราะเหตุนั้นไอ้นั่นเป็นเพราะเหตุนี้เนี่ยมันโยงผิด มันไม่ควรจะโยงผิด
นี่นี่ก็ไม่อยากด่าพ่อแม่เขาแต่ก็น่าจะเป็นลูกของพ่อแม่ที่ยอมจำนนกับความชั่วของลูก
คือไอ้อย่างนี้นะถ้าเขาบอกว่ารถเขาแพงค่าแต่งรถเขาแพงถ้าพ่อแม่ไม่ให้เจ้าที่ไหนมา
<chuckles> ครับ อ่า
พี่เคยพูดตลอดเวลาว่าเด็กแว้นเนี่ยไม่ใช่ตัวเขาคนเดียวแน่นอน
ครับ
พ่อแม่มีส่วน
อืม
นะคะ
เนาะก็เรียกได้ว่าเอามาให้ดูคุณผู้ชมแล้วก็ฝากน้องๆหนูๆตรรกะเนี่ยสำคัญเหตุผลเนี่ยสำคัญฮะ
ใช่อะไรคือเหตุอะไรคือผลนะครับแล้วจะทำอะไรเนี่ยนะครับมันต้องคิดว่า ความสุขของเราความปรารถนาของเรามันเป็นความเดือดร้อนของคนอื่นหรือเปล่า
อืม
มันถูกกฎหมายหรือเปล่ามันละเมิดสิทธิ์ใครหรือเปล่าคิดพวกนี้บ้าง
เนาะ
ไม่ใช่คิดแต่ว่าตัวเราต้องการความสุขเราต้องการความสนุกเพราะฉะนั้นอยากจะทำอะไรก็ทำโดยไม่สนใจว่าจะกระทบใครคุณดูภาพของคุณบนท้องถนนสิถามว่ารบกวนคนไหม
โอ้โหไอ้รถที่ต้องวิ่งเนี่ยหายไปหมดเลยเขาก็กลัวอุบัติ
อ่า
อุบัติเหตุอาจารย์
ขณะเดียวกันเนี่ยเสียงของพวกคุณเป็นยังไงเพราะคุณไปปรับท่ออะไรต่างๆของคุณเยอะแยะ
ใช่ต้องดัง
มันเป็นการละเมิดทั้งทางด้านพื้นที่และทางด้านเสียงดังนะ
จริงฮะก็ว่าดีเหมือนกันเอามาลงบ่อยๆเราจะได้เห็นว่าเอ่อท้องที่ไหนถนนไหน ตำรวจจราจร
แต่ตรงจริงแล้วเนี่ยออกมาอย่างนี้นะครับตำรวจในท้องที่ควรจะต้องไปนั่งดูว่าเฮ้ยนี่ท้องที่ฉันนี่หว่า
ใช่ ใช่เนี่ยก็ก็ไปย้ำว่า
แล้วจะดำเนินการยังไงต่อไป
ดี จะได้ย้ำกับผู้คนว่าสิ่งที่เธอทำตำรวจท้องที่ทำอะไรอยู่อ่าคุณผู้ชม
เพราะหลายครั้งนะเวลาที่มีคนทำผิดในท้องที่แล้วก็ทำผิดซ้ำซากแล้วไม่มีการแก้ไขตำรวจขาท่านเป็นหน่วยงานที่น่านับถือเหมือนที่ผบตบผบตรเขาพูดนะผมเป็นหน่วยงานมีศักดิ์ศรีอะไรต่างๆเราเชื่อตรงนั้น
ครับ
แต่อย่าให้คนเขาคิดเลยว่าเนี่ยรถที่จอดได้อย่างเงี้ยเพราะจ่ายแล้วแม่ค้าคนนี้ขายได้งี้เพราะจ่ายแล้วไอ้การที่ผับมันเปิดดึกได้เพราะมันจ่ายแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่าให้คนเขาคิดอย่างนี้เลยค่ะจะได้มีศักดิ์ศรีอย่างแท้จริง
จ่ายแล้วอืม เนาะก็นั่นแหละจะได้ให้รู้กันว่า ลงบ่อยๆฉันจะได้รู้ว่าสอนอไหนปล่อยปละละเลยเธอคุณผู้ชมดูอยู่รู้ว่าสอนอไหนส่งมานะครับ สี่หกสี่สองสองศูนย์ศูนย์ เบรกคู่หนึ่งช่วงหน้ากระเทยแฉหนุ่มเกาหลีแสนดีมีแค่ในละครเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันสักครู่เดียวครับ